Bonjour à tous, comment ça va? สวัสดีค่ะ วันนี้แพรวจะมาสอนสองประโยคนะคะ ที่เอาไว้พูดว่า อย่ากังวลไปเลยคำว่าอย่ากังวลไปเลยเนี่ยสามารถพูดว่าอะไรได้บ้างนะคะ ไปดูกันง่ายๆ
พูดภาษาฝรั่งเศสได้ ไม่ต้องไปถึงปารีส Oui, je parle français.
คุณนิโคล่านะคะ ทักทายยายมารีว่า Bonjour, comment ça va? สวัสดี สบายดีไหม ใช้ว่า comment
พอเพื่อนทำเออถึงรู้เลยอ๋อมีความสุข คือแค่พูดเราก็มีความสุขแล้วอะ Je suis heureuse เห็นไหมดูมีความสุขเลยว่า
ประโยคแรกนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า Ne t'inquiète pas ne t'inquiète pas นะคะ พูดตามแพลว ne t'inquiète pas นะคะ รวมกันเป็น ne t'inquiète pas อย่ากังวลไปเลยนะคะคำนี้ประโยคนี้เนี่ยออกแนวไม่ทางการนะคะ เป็นการพูดกับเพื่อนกับคนสนิทนะคะ ne t'inquiète pas อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะคะ Maman, ne t'inquiète pas, je vais rentrer à la maison avant minuit. นะคะแพรบอกว่าแม่แม่ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนเที่ยงคืนแน่นอน ไปเรียนร้องเพลงที่ทองหล่อแป๊บหนึ่งนะคะ Ne t'inquiète pas, maman กลับบ้านไม่เกินไม่ไม่เช้าแน่นอนนะคะ avant minuit avant แปลว่าก่อนนะคะ minuit แปลว่าเที่ยงคืนนะคะ กลับบ้านก่อนเที่ยงคืนแน่นอน หรือจะใช้ในระดับที่สุภาพขึ้นนะคะ กับลูกค้ากับคนที่ไม่รู้จักนะคะ กับคนที่ไม่สนิท เราสามารถพูดได้ว่า Ne vous inquiétez pas ne vous inquiétez pas ช้าๆนะคะ Ne vous inquiétez pas นะคะ Ne vous inquiétez pas อย่ากังวลไปเลยค่ะ คุณผู้ชายนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะคะ Ne vous inquiétez pas, monsieur. Cette maison est pas chère comme vous pensez นะคะเราบอกว่าเออคุณผู้ชายคะคุณไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยไม่แพงอย่างที่คุณคิดเลยนะคะนะคะ Ne vous inquiétez pas นะคะ แล้วก็ประโยคนี้เอาไว้ใช้พูดบ่อยนะคะ ตอนที่ขายบ้านนะคะ หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ คือง่ายสุด pas de souci pas de souci นะคะ pas de souci แปลว่าอย่ากังวลไปเลย ทั้งหมดเนี้ยแปลว่าอย่ากังวลไปเลยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะคะสามีเราเนี่ยแฟนเราเนี่ยจะพาเราไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมแล้วเราก็กังวลจะมีพวกของไทยๆส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าใช่ไหมแล้วแล้วแฟนก็พูดปลอบใจเราบอกว่า pas de souci il y a tout là-bas pas de souci il y a tout là-bas นะคะ บอกว่าอย่ากังวลไปเลยจ้ะที่รัก มันมีทุกอย่างที่นู่นเลยนะคะ คือเดี๋ยวนี้มันก็มีถ้าเกิดไม่ว่าจะฝรั่งเศสหรือสวิตเซอร์แลนด์หรือต่างประเทศใช่ไหม มีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เป็นของไทยนะคะ อย่ากังวลไปเลย pas de souci นะคะ pas de souci เนี่ยมันมาจากคำว่า Ne te fais pas de soucis นะคะ แต่ว่าพูดแค่ pas de soucis ก็พอนะคะ ก็ไม่ต้องพูดยาวเยอะยาวให้มากความนะคะ pas de soucis อย่ากังวลไปเลยนะคะ โอเค ลองไปพูดกันนะคะ ได้กี่ประโยคแล้ว จริงๆ มันมีแค่สองใช่ไหม Ne t'inquiète pas กับ pas de soucis แต่ว่าไอ้ ne t'inquiète pas เนี่ยสามารถใช้กับอีกระดับหนึ่ง ก็คือระดับที่สุภาพกว่าก็คือ ne vous inquiétez pas นะคะ ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ เจอกันวิดีโอหน้า Au revoir, à la prochaine.